ว้าวว้าวว้าวป้าอะไรเนี่ย
ดวงดาวดวงใหม่ของวงการ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีบูด้วย
สวัสดีครับป๊าป๊า
และแล้วก็มาถึงนะครับ Labubu วี สาม คอใหม่ล่าสุด Big into Energy
บูบูกำลังเสียใจ
เสียใจทำไม
บูจะถูกปลดระวางแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ได้เปิดระวาง เราแค่ต้องการหาพิธีกรคนใหม่ เนี่ยใช่ป่าวะ
อืม เดอะสตาร์ค้นคว้าฟ้าดาว
ไม่ใช่
ฮะ
คนฟ้าฟ้าดาว
ไม่ใช่ ค้นฟ้าคว้าดาว
อาถูกแล้ว
มาเป็นพิธีกรคนใหม่
นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย
เอาป้าเร็วๆ
มามามาโอ้โห วันนี้นะครับ คนเยอะมาก นี่นะฮะ หก หกผู้เข้าแข่งขันนะฮะ
ก็แข่งขัน
แล้วก็มี secret ซ่อนอยู่หนึ่งตัว
ป้ารู้ไหมทำไมบูเทาถึงมา
นะฮะ ทำไมอ่ะ
บูมาหา secret
อ้าวดีดิ อ่ะลบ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 
มา หลบหลบหลบเดี๋ยวหูขาดนะ
เดี๋ยวหูขาด อ่านะครับ ก็เดี๋ยว
แกะเสร็จแล้วมามามาป้าเริ่ม ป้ามีตัวอะไรบ้างป้าแนะนำหน่อย
นี่ไงมี Loyalty อ่า
Loyalty
มี Hope นะครับ สีฟ้า Love สีแดง Luck
รัก
สีม่วง
สีม่วง
Happiness สีส้มนะครับ
Happiness Serenity
แปลว่า
ความสุขสงบลมเย็นเป็นสุขป้า
อ๋อ ไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยรู้จัก
ป้าจริงๆตัวนี้เขาสงบร่มเย็นขนาดนี้เขาจะมาเป็นพิธีกรได้เหรอป้า
อ่า นั่นน่ะสิ ก็ต้องรอดูกันนะครับ อ้าวว่าแล้วเราก็มาแกะเล
แกะแกะแกะ
ย ตัวแรกนะครับ
ป้า
นี่ฮะ จ้ะ อย่าเรียกบ่อย
บูตื่นเต้นนะ
เรา เรา เราฉีกเลยนะ เราฉีกเลย เราไม่ได้ตัดตูนแล้ว
ฉีกเลย
มาแล้วกล่องแรก เอื้อ
เอื้อ ป้าดูการ์ดเร็วๆ
เหมือนเดิมสไตล์เดิมนะครับ แกะยาก ทากาวเยอะ
ถุงเป็นยังไงอะป้าลายน่ารักไหม
อ่าดูดูถุงก่อนแล้วกันนะ อ่า อุ้ยการ์ดโผล่
เห็นแล้วสีส้ม
สีส้มเลยเหรอ อุ้ย น้อง Happiness
น้อง Happiness มาแล
อ่าวางตรงนี้วางตรงนี้
้ ว
วางตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูถุงกันนะ ถุง โห น่ารักเลย ครบทีมเลยนะครับ ทุกสี เจ็ดตัวละครนะฮะ มี secret อยู่ตรงกลางนะฮะ เป็นสีออกเทาๆ แล้วก็ตาลุ้งๆ ฟันสีลุ้งเลย ทุกตัวเนี่ย ตัวอื่นจะ
จะมีขี้ฟันเป็นสีสี
มี ขี้ฟัน ขี้ฟันเป็นสีตรงกับตัว มาแล้วเราก็แกะเลย ก็เราก็รู้แล้วเนาะ ทุกสีอะไร สีส้ม มาแล้วสีส้ม เป็นไง
หน้าดำเชีย
ฮะ
หน้าเบี้ยวด้วย
ฮะ
คนนี้ไม่ผ่านบู้ไม่ให้มาเป็นพิธีกร
จริงเหรอ หน้าเบี้ยวเหรอ
ใช่ดูซิหัวเถิก
ไหน นายมาเทียบกับเรามา นะนาย วี หนึ่ง เหรอ เรา วี สาม แล้วนะ
อืม
หืม
อืมแต่เราดังนั้น
ไหนดูตูดนี้
บ้า
เรียบร้อย เรียบร้อยดีนะครับ ตัวแรกมาเป็นสีส้ม
Happiness
เย่ยืนยืนประจำตำแหน่งนี่สีส้ม โอ้มาดูเล็บด้วย เขาทาเล็บเท้าด้วยนะครับนี่
โอ้ตายแล้วเท้า
เป็นไง
อืม
อืมและฟันรอยยิ้มที่พิมพ์ใจ สีส้ม
อืม
ตัวแรกจ้า สีส้มจ้า ยืนดีๆลูก
ไม่ยืน เป็นพิธีกรต้องทำตัวดีๆนะ ฝึกได้แล้ว เดี๋ยวเผื่อคุณพ่อให้โอกาส
อ่ะต่อไปครับ กล่องที่สอง
ตัวที่สอง
เทนเทนไป
แทนทุเลนแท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 น
ก็ยังแกะยากเหมือนเดิม ไม่ดูการ์ดแล้ว เราดูเกาะเราดูนะ
ทำไมอ่ะ
มันมันไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ เรามาลุ้นงี้ดีกว่า
มันดูรูรู
ดูรู้รู้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นนะครับไม่เห็น
สีชมพู
เฮ้ย รู้อีกแล้วบู้ โอ้โห สวยมาก
สวยเหรอป้า loyalty
โอ้ โลโยตี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ขนก็จะแบบ
โอ้
เพิ่งออกจากถุงอะนะ
แม่เจ้าพังมาก
อืมพัง
ต้องให้คุณแม่จับอาบน้ำสักทีนะ
อุ้ย ตัวนี้สีสันสดใสนะครับ แล้วก็จริงๆคล้ายกับสีส้มนะ ถามถามตรงๆว่าจริงๆมันคล้ายกันเลยนะ แต่ว่าสีเนี่ยมันมีชมพูมาแซม อย่าไปแกล้งน้องเอาขึ้นมานะครับ
ป้า
เข้าใจว่าถ้าผู้เข้าประกวดมีสองคนนี้นะ ตัวนี้นี่เด่นกว่า <laughs> มีความเด่นเลย
เด่นมาก
เออ สีสันเด่นเด่นนะฮะ
เป็นแลนเป็นแลนมากนะ
มาดูการ์ดกัน การ์ด
ถ้าการ์ดเป็น secret หรอปะ
อุ้ยการ์ดสวยด้วย
Loyalty
อ่า นี่นะครับ สวยงาม ไป
โอ้โห
ตัวที่สองโอ้โห
มา
ฝันจะยืนไม่พอเวทีมั้งเนี่ย นะ เวทีไม่พอยืนอ่ะ
คนนี้คัดตกไป
ใจเย็นๆ ใจเย็นให้น้องเขายืนก่อน
ฮะ
ให้น้องเขายืนให้เต็มเฟรมก่อน เดี๋ยวเราสามคัดออกนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีคนแบบว่าเข้ารอบเดี๋ยวจะมาเอาตัวอื่นออกไป
อันนี้บูขอรักได้ไหม
ลักสี
สีม่วง
ม่วง นะนะครับ สีม่วงก็เป็นสีที่คนอยากได้นะครับ ความโชคดี
อยากได้รัก รัก รัก
ออกมาเป็น จั่ว
สีฟ้า ว้ารักของบู
ฟ้าม่วง
รักของบู
อื้อหือ
อืม น้อง
อันนี้น้องน้อง
น้องโดนรถบรรทุกเหยียบหัวแบะมาป้า
น้องสีได้แต่ว่าน้องทรงไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมน้องทรงอย่างเงี้ย ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อย น้องหน้าเบี้ยว
โอ้ตาย
อาจจะต้องไปศัลยกรรมหน่อย
ป้า
สีผ่านหน้าตาไม่ผ่านอ่ะ ดูดิ
เคลมคุณภาพได้ไหมป๊าหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ยตายทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยหัวเบี้ยว
หัวก็เบี้ยวอ่ะ
หัวเบี้ยวอ่ะอุ้ยนะดูดูเล็บเท้า เล็บโอเคนะ เอาตรงหน้าผ่านตัวสีผ่านแต่การตัดเย็บไม่ผ่านนะครับ หัวเบี้ยวไปซีกหนึ่งเลย แล้วดันเป็นตัวที่แบบ
อยากได้ด้วยอ่ะ
อยากได้ด้วย โอ้โห
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมีสิทธิ์ตกรอบนะครับเนี่ย มีสิทธิ์ตกรอบ มีสิทธิ์ตกรอบเลย ขอบอก
ฟ้องคุณบัว
นี่ฮะ ลัก วาย
รัก
เอาละครับ ตอนนี้การชิงนะครับ เริ่มมีการพลิกโผนะ พลิกโผ
อ่ะ
อ้าว แกล้งนี่เราอ่ะ เราอ่ะ เรามัน
เปล่าเลย เปล่าเปล่าคุณแม่เลย
นั่น
บูเปล่า
สามรอบแล้ว
อืมบูเปล่า
อ่ะ ต่อไป ตัวที่สี่
มา มาบูสะเทือนใจอะ
โอ้สะเทือนใจเหมือนกันนะฮะผู้
ทำไม
ผู้ ผู้เข้าชิงคนที่เป็นตัวเต็ง ตอนนี้หน้าเบี้ยวหน้าบูดไปแล้ว
บูแซดมากเลยป้า
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอลุ้นมีตั้งหลายสีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปตัวที่สี่นะครับ
วันนี้ล่ะ
ผู้เข้าแข่งขันตัวที่สี่
ฮะสีฟ้า
ออกมาเป็น ฟ้านะจ๊ะ ว้าย มาด้วยกันหรือเปล่ากับสีม่วง
ฟ้าฟ้าเลย
จัดขนหน่อย จัดขนหน่อย เอ้ย จัด จัดได้อยู่ ตัวนี้จัดได้อยู่นะครับ
โฮป
นี่
อืมก็ยังพอดูมีหวังนะ
อ่า
แต่คนชื่อรักเนี่ย
เอ้ย นี่ นี่ นี่ได้ นี่ได้ นี่ได้
อันนี้ได้อยู่ป้า บูบูว่าบูให้ผ่านนะ
อ่า ให้ผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดกัน
ใช่
โฮปนะครับ ยังมีหวังอยู่นะครับ ยังมีหวังอยู่
อืม
อ่ะ นะครับ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่สีเหมือนบูจะออกมาป้า
สีเหมือนบูก็เป็น secret นะสิ เขา เขาอาจจะเป็นตัวละครลับ
<laughs>
เขาอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้เราต้องคัดหนึ่งออก หนึ่งตัวออกนะ
เอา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 น้องรักออกไปเลย
รักไม่ผ่านนะ ตกรอบปีดจบเลย
แอบแอบ
อ่า นี่เข้ารอบนะ โอ้โห น่าเสียดายมาก
แซดเลยป้า
แซดเลย แซดเลยจริงๆ เอาต่อไปครับ ผู้เข้าแข่งขันตัวที่ห้า
ตอนนี้เราก็เหลือสีเขียวกับสีแดงนะป้า
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า Love or Serenity
ได้ออกมาเป็น
ป้า
เชื่อ
อ้าสีแดง
สีแดงครับ ปุบปุยฟุ้งฟิง
อ่าตัวนี้น่ารักอะป้า
น่ารัก น่ารัก ตัวนี้น่ารัก หัวไม่เบี้ยวด้วย
อ่าทรงสวย
ทรงสวย หูตั้งเลยนี่
อันนี้บูให้ผ่าน
พันนิยม พิมพ์นิยมนะ หูตั้ง
อืม คนนี้คนเย็บสวย
เออ สวยเลย ขนน่ารักด้วย แงะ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  โอ้ รู้สึกว่า วี สาม นี่เขาขี้หนาวนะ ขนเขาฟูนะ
ป้า
ใช่ไหม
ป้าบุรีบู
นะ
ป้าบุรีบูอยู่เปล่า
มาดูเล็บกันครับ เล็บก็ทาสีเรียบร้อยนะครับอันนี้เข้ารอบนะครับ
น่ารัก
เย
เข้ารอบนี้่
ยังไง
ไอเนี่ยหน้าดำตก
หน้าดำอ่ะหน้าดำตกรอบ
หน้าดำตกรอบ
จริงๆหน้าเขาไม่ได้ดำนะครับ แต่ว่าพอสีเขาออกสีส้มๆมาเลยทำให้
ดูหมองนะ
ให้หน้าเขาดูหมองนะครับเลือกเลือกชุดผิด
เห็นไหม เขาอะมี skin undertone ที่เป็นโทนร้อน
อืม
แล้วเขามาใส่สีเนี้ย มันไม่เหมาะนะ
มาดูการ์ดกันก่อนนี่ฮะ
ฮะ
Love Love
love love
อ่าไป Love Love
ป้าผู้ชอบคนนี้
อ้าวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้ความสงบ ถ้าเป็นสงบเนี่ยก็จะทำพิธีกรได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดมาเป็น secret นี่เหรอ
อืมบูตกรอบเลย
พิธีกรจะต้องแบบว่า ผู้ตกรอบอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว
บูบูตกรอบแน่นอน
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย โอ้ยป้า
ครับ
เปิดมาก็เขียวเลย
ไม่ใช่นี่มันซอง
อ๋อ
นะครับ อย่าอย่าเพิ่งมาแอบดูอย่าอย่าอย่าขอร้อง ตัวสุดท้ายมาเป็นสี
ป้า เขียว
เขียว
เงี้ยว
ปิ้ง
อุ๊ย แต่น้องน่ารักอะป้า
อ่าน้องทำทรงแสกกลาง แสกกลางอ่ะ ปุยปุย
ป้าน้องน่ารักอะ
อ่าเขียวเขียวน่ารักนะครับสดใส
เขียวเขียวน่ารักอะ
สดใสน่ารักครับอ่าขนฟูทุกตัวเลยนะฮะขาจะเบี้ยวๆหน่อยครับ ทุกตัวเนี่ยจะต้องไปดัดๆก่อนเล่นนะครับ
ดัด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 
อ่าผู้เข้ารอบตอนนี้นะครับสี่คนตัวเต็งครับ ตอนนี้สีเขียวจะได้เข้ารอบหรือเปล่าผู้ว่าไงครับ
พี่บูว่าพี่บูให้
ให้
ให้
ให้ ให้ ให้อะไรฮะ
ให้สีเขียวผ่าน
ให้สีเขียวผ่าน
เย้ เพราะว่าหน้าตาน่ารักดีนะ
และ อ่า
ส่วน
ต้องมีคนหนึ่งตกรอบนะครับ
ตกรอบเหรอ
ใช่
นู่น นู่น
ฮะ
นู่น เอาโรยตี้ออกไปเลย
ฮะ
หน้าดำ
โยตี้อะนะ
หน้าดำ
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะอันนี้
แล้วแล้วป้าจะให้ใครไปอ่ะ
คุณพ่อเห็นขาน สีฟ้าไปก่อนเลย สีฟ้าไป สีฟ้าก็เบี้ยวๆเหมือนกันเนี่ย
แต่ว่าบูรักคนนี้
อ่า อย่างนั้น
รักน้องคนนี
อย่างนั้นสีฟ้าเอาออกนะครับ
้
สีฟ้า สีฟ้าตกรอบนะครับอ่าสีฟ้าดูแบบว่า
สีฟ้าไม่เข้ารอบนะ
อืม ยังไม่โดดเด่นพอนะครับ
ยังไม่โดดเด่นพอ
อ่าตกรอบไป นะครับ นี่ โอเคครับ ก็ครบทั้งหกตัวแล้วนะ
Serenity ไม่ <laughs> มีใครเทียบเท่าบูได้
อืม
บูก็ยังเป็นสีเทาหนึ่งเดียวในใจป้า
อืม นายนี่พันไหนขนหยิกเหรอ
ป้า
อ่า
เราจะไม่บูลลี่กันไง
พันไหนเนี่ยเยอรมันเปิดเหรอ
ป้า บูเสียใจ บูไปแล้วท่านผู้ชม บูอารมณ์เสีย
อ่ะโอเคนะครับก็ครบ
บูอยากได้ฟันสีลุง
โอ้นั่นนี่เอาไงอ่ะ เรามีเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เช็คการ์ดอย่างเดียวเหรอป้า
ใช่ เรา
<laughs>
อยากได้ secret มากครับ เราเลยซื้อมาอีกหนึ่งกล่อง เย้
เพราะว่าวันนี้เราไปกันสองคน
ใช่ครับนะฮะเขาให้คนละกล่องเราไปสองคนเราเลยได้สองกล่องเพราะนั้น เดี๋ยวเราจะแกะเช็คการ์ดกันอีกหนึ่งกล่อง เย้
ป้า
อ่ะว่าไง
ถ้าได้รักบูขอแกะซองได้ปะ
ได้
บูขอ
นะครับก็อ่ะเดี๋ยวสรุปกล่องแรกก่อนนะครับจริงจังแล้วจริงจังแล้ว ตัวเนี้ยเป็นสีที่เราอยากได้สุดนะครับแต่ว่าการตัดเย็บเขา
ดูแย่
อืมไม่ดีเลยนี่พยายามแบบจัดแบบ บีบเลยอ่ะกลายเป็นแบบ หูเขาเย็บไม่ตรงกับหัวนะครับน่าเสียดายมากเลย
หัวเบี้ยวด้วยป้า
เนี่ยหน้าเบี้ยวทรงทรงเบี้ยวนะครับทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเลย อืม
เหมือนน่าจะหลุดออกมาเลยอ่ะป้า
อืม ศัลยกรรมมา
ไม่สัน ไม่ไม่มาตรฐานเท่าบูวีหนึ่งเลยนะ
โอ้น่าเสียดายมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลุ้นตัวนี้กันอีกกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเราได้สีม่วงเดี๋ยวเราจะแกะนะฮะ <coughs> ที่เหลือเราจะแค่เช็คการ์ดนะครับ
โอเค
อ่ะไป ไปอยู่ฝั่งนู้น อ้าวแกะ อ่านะครับกล่องนี้เราก็อยากจะลุ้น secret นะ รู้เลยว่าลำเอียงอ่ะอ่ะมา เราแกะเช็คการ์ดกันนะครับ
ครับ แกะตูดไหมป๊า
แกะเช็คแกะเช็คการ์ดแล้วแกะตูดแล้วกัน การ์ดออกมาเป็น สีเขีย
Serenity สีเขียวนะ
ว นะครับตัวนี้สีเขียวนะ
เก็บไป
เก็บไปเราไม่เราเราไม่ดูเราเราไม่ดูนายสีเขียวเกาเราดีแล้ว
เราไม่ดูเพราะว่าสีเขียวของเราน่ารักแล้วนะ เข้ารอบแล้ว
อืม
มาตัวที่สอง บูละลุ้นจริงๆเลยป้า
ลุ้นไหม
ลุ้น
ลุ้นว่าจะได้ secret ไหม
ดึงดึงดึ ง
โอกาส secret ออกหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องได้สิบสองกล่องอันนี้อาจจะเป็นกล่องนั้นก็ได้นะป้าได้สิรัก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 
โอกาส
ป้ารักรัก
อ้าวรักนะครับนี่
น้องรัก
เอาหูมาก่อนหูมาหูมาหูมาหน้ามาเรียบร้อยครับปิ๊งปิ๊งอ่า
ดูดูคนหน้าเบี้ยว
นะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะอ๋อแล้วก็เหมือนผ้าที่เขาใช้ตัดเย็บเนี่ยมันทำให้ลายแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูใกล้ๆกันสองตัวนี้มา
อือฮึ
เย็บมาเป็นไงบ้าง
ตรงนี้ตัวนี้เป็นสีชมพูเยอะกว่านะป้า
อืมนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัดเย็บดีนะครับ นี่อันนี้ม่วงเลยม่วง
ออกม่วง
ม่วงเลยแต่หน้าตาเรียบร้อยนะหน้าไม่เบี้ยวหน้าเบี้ยวมากเลยจริงๆดูสิ เห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
เห็น
เห็นเนาะ
เห็น
อืมหน้าบานหน้าเบี้ยวนะครับนี่ คุณแม่ไปแก้ละคุณแม่ลองไปตัดเย็บใหม่ได้ไหม
คุณแม่ว่าจะเคลมคุณภาพ
จริงเหรอได้ป่ะ
คุณแม่ต้องเคลม
ได้เหรออ่า
ไม่รู้คุณแม่จะเคลม
นะครับตัวนี้น่ารักกว่าตัวนี้น่ารักกว่านะครับเพราะนั้น สีม่วงเข้ารอบไปเล
เย้เย้
ย จบไม่ไงต่อ
หา secret
หา secret สรุปแล้วต้องแกะทุกกล่องนะครับเยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
ขอ secret นะครับอุตส่าห์ซื้อมาสองบล็อกแล้วครับ ออกมาเป็น
อ้ายสีชมพู
สีชมพูจ้า
Love
กล่องที่สี่แล้วจ้า
กล่องที่สี่ เด้ง
อืม ว่า
มีแฟนยัง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ สอนให้น้อง เป็น
อึ๊บอึ๊บ ปุ๊บ สี
อ้า loyalty
สีส้มใช่ไหม
ใช่ สีเหลืองชมพ
อ๋อเหลืองูชมพู
สีนี้ป้า
อืม
พี่พี่จะดันให้น้องเป็น
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เป็นเป็นพิธีกรนะ
เป็นอะไร โอ้โหดันสุดๆโคตรโคตรโคตรแบบว่า
เคไหม ใช่ ลำเอียง
ลำเอียง <laughs> เหมือนกันล็อกเหมือนกันล็อกอันนี้ไว้แล้วอ่ะ
ล็อกหวยป้าอันนั้นสีส้ม
เออล็อกน้องจะเอาตัวใคร รู้ได้ไง
บูรู้บูเห็น
ฮะ เห็นยังไงวะ อยู่ต่ำกว่ากล่องอีกสีส้มนะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้สีอะไร
สี ไอ ดี
ฮะ
ไอ ดี
โฮปเหรอ ฟ้า
ไม่งั้นก็ต้องสีฟ้านะป้า
เออ ถ้าไม่ฟ้าก็เป็น secret
สีเขต
อยากได้ secret อยากได้ secret
ป้าจะได้กรี๊ดไหมท่านผู้ชม
อยากได้ secret
ป้าป้าจะได้กรี๊ดเปล่า
เด
ป้า
จิ้งแมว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 
ป้าไม่ได้กรี๊ด
นะครับก็สองบล็อกไม่ได้ secret จ้า เศร้าเลยแต่อย่างน้อยเราก็ได้พิธีกรล็อก <laughs> สีม่วงนะครับ
พิธีกรล็อกหวยหรอก
จะเป็นพิธีกรคนต่อไปของเรานะ
น่ารัก ใช่
จริงๆเดี๋ยวทุกคนก็ได้เป็นแหละนะครับ เดี๋ยวทุกคนเราจะมาโชว์กันในคลิปเปิดกล่อง
โชว์ความสามารถนะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีเปิดกล่องแบบอีกเยอะเลย
ครับ ครับ
นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็
ลาก่อนครับ
อ่าท่าน
บูได้พิธีกรคนใหม่ในดวงใจบูแล้ว
อ่ามาโชว์ตัวครับทุกคนครับถ่ายรูปหมู่ครับ
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมูเร็วเร็วเร็วพี่บูจะอยู่หน้าสุดเร็ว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 
มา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  อย่าอย่าบังมามานี่ มาช่วยกันจัด
ฮะ น้อง
นะครับ อย่าอย่าอย่าครับ อย่าครับ อย่าอย่าอย่าดันกันครับ
อย่าดันกัน
เวเวทีพังครับ อย่าดัน เวทีพังครับ
อ่ะทุกคนถ่ายรูปครอบครัวกันค่ะ อ่ะยิ้มหนึ่งสองสามเช็ค เช็ค เช็ค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมผู้ไปก่อนละมีเด็กฝึกงานมาใหม่เต็มเลยสวัสดีครับ